ผิดกี่คำ
343 คำครับ
343
Nope.
ทุกคนคะออสการ์นะคะคือคนที่พิมพ์งานผิดเยอะที่สุดเลย บัวว่า เราต้องกำจัดออสการ์แล้วค่ะ จับตัวมัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบก็ได้ไล่พนักงานออฟฟิศออกทุกคน และได้รับพนักงานใหม่เข้ามาแทน เรามาดูกันสิว่าพนักงานใหม่มีใครบ้าง
Okay.
ออสการ์ อาน่า รุธ นี่ก็คือทีมงานใหม่ของช่อง Fun Family
Ooh.
เฮ้ยหันมาทำไม ทำงานไปทุกคน และในวันนี้หน้าที่ของบัวก็คือต้องเป็นหัวหน้าสุดโหด มาเรามาดูกฎในการทำงานที่นี่กันเลย 1. แต่งตัวให้เรียบร้อย ใครแต่งตัวผิดระเบียบจะต้องยืนทำงาน 5 นาที 2. เมื่อถึงเวลาทำงานจะต้องพิมพ์งานให้ถูกต้อง ใครพิมพ์ผิดเยอะสุดจะต้องถูกลงโทษ 3. ถ้าหัวหน้าเดินมาที่โต๊ะของใคร คนนั้นต้องยืนขึ้น 4. ถ้าหัวหน้าต้องการเครื่องดื่ม ต้องรีบช่วยกันทำตามที่หัวหน้าสั่ง 5. เมื่อหัวหน้าไม่อยู่ จะต้องรีบไปหากุญแจ 6. ถ้าหัวหน้าเผลอหลับ ให้รีบไขกุญแจออกจากห้องทันที ทุกคนเข้าใจกฎไหม เข้าใจค่ะเสียงดังกว่านี้อีกเข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
ดังอีกเข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
เก่งมาก อ่ะทำงานต่อ เราจะมาเริ่มด้วยกฎข้อแรกกันดีกว่า โดยการตรวจเครื่องแต่งกายของพนักงานว่าเรียบร้อยหรือไม่
Okay.
คนแรก ออสการ์
ครับหัวหน้า
อ่ะ จะตัวชุดนะ
ครับ
ดีมาก มีเน็กไท มีเสื้อ แต่ทำไมไม่มีกางเกง มันต้องเป็นกางเกงขายาวสุภาพเรียบร้อยและเอาเสื้อถุงใน มีไหม ถ้าไม่มีโดนไล่ออกเลยนะ ไป
อันนี้ครับผมมีครับ นี่ครับ
มีแล้วทำไมไม่ใส่
ลืมครับลืม เสร็จแล้วครับหัวหน้า
ดีมาก กลับมาทำงานต่อ คนต่อไป อาน่า ยืนตรงนี้โอเคค่ะ ดีมาก มัดผม ใส่เนคไท อย่างเรียบร้อย แต่ทำไมเธอถึงใส่เครื่องประดับมา
เออ ขอโทษทีค่ะ พอดีไม่ค่อยรู้กฎเท่าไหร่เลยอะค่ะ
อย่าให้มีอีกนะ ครั้งนี้ฉันอนุโลมเธอ
ได้ค่ะหัวหน้า
โอ๊ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ขอโทษค่ะ
เฮ้ย สมัยนี้ คนต่อไปรุด
โอ๊ย
เดินดีๆเป็นหรือไง ทีหลังเดินดีนะเข้าใจไหมว่าแต่ชุดเธอเนี่ยก็เรียบร้อยนะ เน็กไทดีมากทำไมมึงเอาตรงนั้น ออกไป เฮ้ย พาโทรศัพท์มาทำไม
พามาไม่ได้เหรอครับ
พามาไม่ได้มาฉันยึด
เอ้ย หัวหน้า
ไม่ต้องเล่น ทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเล่น
ครับ
มาตอนนี้เริ่มทำงาน มาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่พิมพ์ผิดเยอะที่สุดแต่อย่าลืมกฎอีกข้อนะถ้าฉันเดินไปที่โต๊ะไหนแล้วไม่ยอมลุกขึ้นนะ โดนแน่เริ่มพิมพ์ได้ ผิดกี่คำ
343คำครับ
343 Nope. อาน่าผิดเท่าไหร่2เหรอ ของรุดล่ะ
30ครับ
ทุกคนคะออสการ์นะคะคือคนที่พิมพ์งานผิดเยอะที่สุดเลย บัวว่า เราต้องกำจัดออสการ์แล้วค่ะ จับตัวมัน ไม่ต้องเป็นคนอื่นเลยพิมพ์ไป
แกบอสอะเดินอยู่ได้ อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย หิวน้ำจังเลยเนี่ย กระหายน้ำใช่ไหม จะมีใครใจดีมาเสิร์ฟน้ำให้บ้างเนี่ย จะไปไหน
อ๋อไปทำน้ำให้หัวหน้าไงครับ
ดีมากรีบเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
เสร็จหรือยังฮะคอแห้งเนี่ยโอ้ย
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิหุย กาแฟน่ากินมากเลยอ่ะ อะไรเนี่ย อิว ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเหรอ ขมปี เออ
ไม่เป็นไรครับหัวหน้าเดี๋ยวทำมาใหม่ครับเดี๋ยวทำมาใหม่
Okay.
อันหน้าเช็ดเลย
ขมติดคอเลยเนี่ยโอ้ย
โอเค
สวยมาก perfect มาก
อุ้ย perfect มากจริง
มาเดี๋ยวฉันเสิร์ฟเอง
โอเคได้
เอาครับหัวหน้า
อ่ะ
รับรองรอบนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ชาเขียวเหรอ ของโปรดฉันเลย ลองชิมหน่อยสิ อร่อย อร่อยมาก
ว้าว
ดีมากทุกคนทำดีมากกลับมาทำงานได้
โอเคค่ะ
ใช่
โอ๊ย น้ำหมดละ ปวดฉี่เลย โอ๊ย ปวดฉี่เลย เข้าน้ำก่อนดีกว่า
แก บอสไปแล้ว
รีบหากุญแจ
รีบหากุญแจ
เร็ว
เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ
ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะแก
เฮ้ย
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วแก จิก ดูเจอแล้ว
มีพิรุธนะเนี่ย ผิด26คำ เดือนเพิ่มเนี่ย เฮ้ย พนักงานสองคนนี้ถือว่าทำงานดี ห่วง
เฮ้ย แก บอสสับแล้วว่ะ
จริงเหรอ
เออ
เร็วพี่นะ ดูหัวหน้าด้วยดูหัวหน้าด้วย
เลยโอเค
โอ้โหขยาก
แกรีบเร็วเฮ้ยหัวหน้าขยับว่ะ แก
ว้ายสองแล้ว แกไม่บาดพี่นะ
เฮ้ย อ้าว อ้าว
อะไรคะบอส อะไรคะหัวหน้า
จำกฎได้ไหมถ้าหัวหน้าเผลอหลับให้รีบไขกุญแจออกจากห้องทันที เธอออกจากห้องไม่ทันใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ค่ะ
ใช่แหละงั้นเธอก็ต้องทำงานอยู่ที่นี่ตลอดกาล <laughs> ทำงานทำงานพิมพ์ไป